สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่าสิงห์บลู วันนี้วันที่ 2 ธันวาคม 2568 เรามีข่าวเชลซีมาอัปเดตให้เพื่อนๆแฟนบอลสิงห์บลูฟังกันอีกเหมือนเช่นเคยครับ ข่าวแรกผู้เล่นเชลซี 2 รายติดทีมยอดเยี่ยมประจำเดือนพรีเมียร์ลีกแต่ caicedo พลาดแบบชวนงง หลังจากปิดฉากเดือนพฤศจิกายนด้วยฟอร์มที่ถือว่าน่าพอใจไม่แพ้ใครทั้งเดือนในทุกรายการ แม้เกมล่าสุดจะจบเกมด้วยผลเสมอ 1-1 กับอาร์เซนอล แต่ภาพรวมแล้วทีมของเอนโซ มาเรสกากำลังเดินหน้าอย่างมั่นคง โดยเฉพาะในเวทียุโรปที่สามารถเอาชนะบาร์เซโลนาได้แบบขาดลอย ทำให้โอกาสเข้ารอบอัตโนมัติในแชมเปี้ยนส์ลีกเปิดกว้างมากขึ้น หนึ่งในประเด็นที่ถูกพูดถึงอย่างมากคือการประกาศทีมยอดเยี่ยมประจำเดือนพฤศจิกายนของ WhoScored ซึ่งเป็นสำนักจัดอันดับที่ใช้สถิติและประสิทธิภาพในสนามเป็นตัวตัดสิน จุดที่แฟนบอลรู้สึกแปลกใจคือมอยเซส caicedo และมาร์กูกูเรยาที่ทำผลงานดีตลอดเดือน กลับไม่ถูกเลือกติดทีมยอดเยี่ยม ทั้งที่มีฟอร์มการเล่นเด่นมาก โดยเฉพาะ caicedo ที่มีบทบาทสำคัญในแดนกลาง จนได้รับคำชมต่อเนื่อง อย่างไรก็ตามแข้งเชลซี 2 รายที่ติดทีมยอดเยี่ยมได้แก่เวสลีย์โฟฟาน่าและ joaopedro เริ่มที่โฟฟาน่าเขาลงเล่นในลีกเพียง 6 นัดตั้งแต่เปิดฤดูกาล แต่ในเดือนพฤศจิกายนเขากลับทำผลงานโดดเด่น โดนเจาะตาข่ายเพียงแค่ครั้งเดียวในเกมกับอาร์เซนอล ซึ่งเป็นการแสดงให้เห็นว่าเมื่อเขาฟิตพอและได้รับการจัดการที่เหมาะสม เขากลายเป็นกำลังสำคัญของทีมได้ทันที เหมือนสิ่งที่มาเรสกาเคยทำกับริสเจมส์ในการค่อยๆฟื้นความฟิตให้กลับมาใช้งานได้อย่างเป็นระบบ อีกคนคือ joaopedro ที่กลับมาระเบิดฟอร์มยิงประตูสำคัญ ทั้งในเกมพบสเปอร์และวูฟแฮมตันทำให้ยอดรวมประตูในพรีเมียร์ลีกเพิ่มเป็น 4 ลูก ผลงานนี้ทำให้เขากลายเป็นหนึ่งในตัวรุกของเชลซีที่มีความเฉียบคมที่สุดในช่วงเดือนที่ผ่านมา แต่ถึงผลงานจะดีทั้งโฟฟาน่าและเปโดรต่างมีความเสี่ยงที่จะถูกหมุนเวียนในเกมถัดไปที่จะพบกับลีดยูไนเต็ด เนื่องจากมาเรสกาต้องบริหารการโหลดนักเตะ โดยเฉพาะตำแหน่งกองหลังที่มีตัวเลือกมากทั้งจอร์จอาเชียมปงและเบอร์โนบาเดชิลที่พร้อมลงสนามได้ทุกเมื่อ นอกจากนี้ในตำแหน่งแนวรุกเลียมดีแลบก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ หลังถูกส่งลงมาในเกมพบอาร์เซนอลแม้สถานการณ์ตอนนั้นจะไม่เปิดโอกาสให้เขาฉายฟอร์มมากนักก็ตาม สิ่งที่น่าสนใจคือการจัดทีมยอดเยี่ยมของ WhoScored ครั้งนี้ สะท้อนให้เห็นมุมมองของสถิติต่อผลงานนักเตะในเดือนที่ผ่านมา แต่ก็ทำให้เกิดคำถามว่าเหตุใดผู้เล่นอย่าง caicedo ที่มีอิทธิพลต่อรูปแบบเกมอย่างชัดเจน ถึงไม่ถูกเลือกติดทีมยอดเยี่ยม ทั้งที่มีผลงานในหลายเกม โดดเด่นและเป็นปัจจัยสำคัญต่อผลการแข่งขันของทีม
ข่าวต่อไป joaopedro ชมโรเบิร์ต ซานเชส ฮีโร่ตัวจริงในเกมเสมออาร์เซนอล หลังเกม London Derby ที่ทำให้แฟนบอลเชลซีรู้สึกภูมิใจ แม้ต้องเหลือผู้เล่นเพียง 10 คนตั้งแต่ช่วงต้นเกม joaopedro ได้ออกมาชื่นชมโรเบิร์ตซันเชสผู้รักษาประตูที่ถูกมองว่าเป็นหนึ่งในคนที่ช่วยให้ทีมรอดพ้นความพ่ายแพ้ในเกมกับอาร์เซนอล ย้อนกลับไปในเกมนี้ เชลซีต้องเจอกับความยากลำบากอย่างรวดเร็ว เมื่อมอยเซส caicedo ถูกใบแดงไล่ออกจากสนาม หลังเข้าปะทะกับมิเกล เมริโนอย่างรุนแรง การเสียกองกลางตัวสำคัญไปแบบนี้ทำให้หลายคนคิดว่าเชลซีอาจยุบและอาจจะแพ้ได้ง่ายๆ แต่กลับกันทีมแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นและวินัย โดยเฉพาะเกมรับที่ยืนหยัดอย่างแข็งแกร่ง รีส เจมส์ได้รับเลือกเป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำเกม แต่สิ่งที่ได้รับความสนใจเพิ่มเติม คือคำประกาศชัดเจนของ joaopedro หลังจบเกม เขากล่าวผ่านเว็บไซต์ทางการของสโมสรว่า ร็อบพยายามช่วยเราอยู่เสมอ วันนี้เขายอดเยี่ยมอีกครั้ง และมีความสำคัญกับเรามาก ข้อความนี้สะท้อนชัดเจนว่า ฟอร์มของซานเชสไม่ได้ดีแค่ในสายตาแฟนบอล แต่เพื่อนร่วมทีมเองก็รับรู้ถึงบทบาทสำคัญของเขาในเกมนี้เช่นกัน หากดูจากผลงานในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา ซานเชสฟื้นตัวอย่างน่าประทับใจ หลังเคยถูกวิจารณ์อย่างหนัก จากใบแดงในเกมแพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อเดือนกันยายน เขาปรับปรุงเรื่องการเปิดบอลได้ดีขึ้น และเล่นอย่างมั่นใจมากขึ้นเรื่อยๆ จนตอนนี้เริ่มมีเสียงบอกว่า เขากลายเป็นหนึ่งในผู้รักษาประตูที่ฟอร์มดีที่สุดในพรีเมียร์ลีกณเวลานี้ และเมื่อมาดูตัวเลข สถิติจากโซฟาสกอร์แสดงให้เห็นว่าซานเชสมีค่า goals prevented อยู่ที่ 1.18 ซึ่งหมายความว่าตามสถิติอาร์เซนอลควรทำประตูได้มากกว่า 1 ลูก แต่เขาสามารถป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นได้ ด้วยการเซฟ 3 ครั้ง และรับลูกโด่งอีก 2 ครั้ง สิ่งเหล่านี้สะท้อนถึงความนิ่ง ความตัดสินใจที่ดี และพัฒนาการชัดเจนในเรื่องการอ่านจังหวะบอล ซึ่งเคยเป็นจุดที่แฟนบอลกังวล การทำผลงานแบบนี้ในเกมใหญ่ และสถานการณ์ที่ทีมเหลือผู้เล่นน้อยกว่า ถือเป็นสัญญาณที่ดีมากสำหรับเชลซี โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่ยังมีข่าวลือเรื่องการหาผู้รักษาประตูคนใหม่ ไม่ว่าจะเป็นชื่อของไม้เมยอง ที่มีรายงานว่าเชลซีกลับมาเปิดการเจรจาอีกครั้ง แต่คำถามสำคัญคือ หากซานเชสยังรักษาระดับฟอร์มแบบนี้ต่อไป เชลซียังจำเป็นต้องมองหาผู้รักษาประตูใหม่จริงหรือไม่ และนี่ก็กลายเป็นหัวข้อที่น่าคิดสำหรับแฟนบอลอย่างเรา เพราะบางครั้งผู้เล่นที่เราตามหา อาจเป็นคนที่ยืนอยู่ในทีมตั้งแต่แรกก็เป็นได้
ข่าวต่อไป ไซมอน จอร์แดน จุดประเด็นเดือด ชี้โปรเจกต์เชลซีกำลังไล่ตามอาร์เซนอลหลังดาร์บี้ 1-1 ประเด็นร้อนหลังเกมดาร์บี้ลอนดอนที่จบลงด้วยสกอร์ 1-1 ระหว่างเชลซีและอาร์เซนอล เกมที่หลายคนยกให้เป็นหนึ่งในนัดที่สำคัญที่สุดของพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ และดูเหมือนว่ากระแสหลังเกมจะยังไม่จบง่ายๆ เพราะไซมอน จอร์แดน อดีตเจ้าของสโมสรคริสตัลพาเลสและนักวิจารณ์ชื่อดังจาก Talk Sport ได้ออกมาจุดประเด็นอีกครั้งทำให้แฟนบอลทั้งสองฝั่งถกกันสนั่นโซเชียล ภาพรวมของเกมนั้น เชลซีต้องเล่นด้วยผู้เล่น 10 คน ยาวเกือบชั่วโมง แต่สามารถแบ่งแต้มจากอาร์เซนอลได้ ถือว่าเป็นผลงานที่มาเรสกาควรภาคภูมิใจ โดยเฉพาะคำปลุกใจในช่วงพักครึ่ง ที่ทำให้ผู้เล่นลงไปสู้ด้วยความมุ่งมั่นมากขึ้น จุดนี้แสดงให้เห็นถึงวินัย เกมรับที่เหนียวแน่น และแท็กติกที่ทีมเริ่มเข้าใจร่วมกันมากขึ้น แต่สิ่งที่ร้อนแรงที่สุดหลังเกม ไม่ใช่เพียงผลการแข่งขัน แต่เป็นคำพูดของไซมอน จอร์แดนที่บอกว่าเชลซีอยู่ในจุดเดียวกับที่อาร์เซนอลเคยอยู่เมื่อ1ปีก่อน และยังเสริมว่าโปรเจกต์ของอาร์เซนอลใช้เวลาถึง 6 ปีของอาร์เตต้า ในขณะที่เชลซีเพิ่งเดินทางมา 2 ปีภายใต้มาเรสกา และเจ้าของสโมสรชุดใหม่ก็เพิ่งเข้ามาเพียง 3 ปีครึ่งเท่านั้น ถ้านับตามข้อเท็จจริง สิ่งที่จอร์แดนพูดก็มีน้ำหนักไม่น้อยครับ อาร์เซนอลถูกมองเป็นทีมลุ้นแชมป์ต่อเนื่อง แต่ถ้าเราย้อนดูถ้วยรางวัลในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา เชลซีกลับเป็นทีมที่ประสบความสำเร็จมากกว่า ทั้งแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกภายใต้ยุคทูเคิลและคลับเวิลด์คัพรวมถึงคอนเฟอเรนซ์ลีกยุคมาเรสกา ในขณะที่อาร์เซนอลเพิ่งมีเพียง FA คัพในฤดูกาลแรกของอาร์เตต้า
จอร์แดนยังบอกอีกว่า ปีนี้พรีเมียร์ลีกเปิดกว้างมาก ลิเวอร์พูลฟอร์มตก แมนซิตี้ไม่คงเส้นคงวา และเชลซีกำลังเป็นทีมที่ไล่กดอาร์เซนอลในทางปฏิบัติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังเกมที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าทิศทางของทีมกำลังไปในทางที่ถูกต้อง ส่วนตัวผมคิดว่า ความเห็นของไซมอนจอร์แดนแม้จะฟังดูแรง แต่ก็สะท้อนความจริงบางอย่าง เชลซียังคงเป็นทีมหนุ่ม ใช้ระบบใหม่ แต่มีพัฒนาการที่ชัดเจน และหากจังหวะต่างๆ เข้าทาง รวมถึงการรักษาความสม่ำเสมอ โอกาสในการอยู่ในกลุ่มลุ้นแชมป์จนถึงเดือนพฤษภาคม ก็ไม่ใช่เรื่องเกินจริง
ข่าวต่อไป อิซาโก้ ซิลวาเซ็นสัญญาอาชีพฉบับแรกกับเชลซี ข่าวนี้เป็นข่าวที่ทั้งอบอุ่น ทั้งมีความหมายเชิงสัญลักษณ์สำหรับสโมสร และสำหรับครอบครัวหนึ่งครอบครัวที่แฟนบอลต่างผูกพันกันดี นั่นคือการประกาศอย่างเป็นทางการของเชลซี ว่าอิซาโก้ ซิลวาได้เซ็นสัญญาอาชีพฉบับแรกกับสโมสรเรียบร้อยแล้ว อิซาโก้ในวัย 17 ปี เป็นผู้เล่นที่แฟนบอลคุ้นชื่อมาตั้งแต่เขาย้ายมายังอะคาเดมี่ของเรา เขามีโปรไฟล์ที่น่าสนใจ เพราะสามารถเล่นได้ทั้งแบ็กซ้ายและเซนเตอร์แบ็ก ขณะเดียวกันก็มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องในทีมเยาวชนของสโมสร ซึ่งถือเป็นองค์ประกอบสำคัญที่ทำให้สโมสรตัดสินใจมอบสัญญาอาชีพให้ในวันนี้ ข้อมูลจากเว็บไซต์ทางการของเชลซี ยืนยันชัดเจนว่า นี่คือสัญญาอาชีพฉบับแรกของเขา และแน่นอนว่ามันเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญของเส้นทางนักเตะอาชีพ ประเด็นที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลย คือเรื่องสายเลือดของเขา เพราะอิซาโก้คือลูกชายของเตียโก้ซินวา กองหลังระดับตำนานที่สร้างความประทับใจให้แฟนเชลซีมาตลอดหลายปีที่ผ่านมา แม้เตียโก้จะย้ายมาช่วงปลายอาชีพ แต่เขาทิ้งร่องรอยความเป็นผู้นำและคุณภาพระดับโลกไว้ในสแตมฟอร์ดบริดจ์ ดังนั้น การเห็นลูกชายของเขาเซ็นสัญญากับเชลซีทำให้เกิดภาพสะท้อนทางอารมณ์บางอย่าง เหมือนการส่งต่อเจตนารมณ์ การส่งต่อความผูกพันของครอบครัวซินวาให้สโมสรแห่งนี้ ในฐานะแฟนบอลเอง เราต้องยอมรับว่าเส้นทางของอิซาโก้ไม่ง่ายแน่นอน เขาอาจมีนามสกุลที่ยิ่งใหญ่ แต่นั่นก็อาจเป็นภาระความกดดันไปพร้อมกัน เขาต้องพิสูจน์ตัวเอง ต้องแสดงให้เห็นว่าเขาไม่ได้เป็นเพียง ลูกของเตียโก้เท่านั้น แต่มีคุณค่าในแบบของตัวเอง ปัจจุบัน เส้นทางสู่ทีมชุดใหญ่ยังค่อนข้างห่างไกล แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับเขาในตอนนี้ คือการพัฒนาในอะคาเดมี่อย่างต่อเนื่อง การเก็บประสบการณ์ และการรักษามาตรฐานการเล่นให้มั่นคง เพื่อให้โค้ชทีมชุดใหญ่จับตามองในอนาคต ถ้าเขามีศักยภาพได้แม้เพียงครึ่งหนึ่งของเตียโก้ นั่นก็เป็นสิ่งที่พอจะมอบความหวังให้เราได้แล้ว และถ้าเขาก้าวผ่านเงาของพ่อได้สำเร็จ เขาอาจจะเป็นอีกหนึ่งกองหลังที่เชลซีภาคภูมิใจในอนาคต
ข่าวสุดท้าย ดอร์ทมุนด์เตรียมเจรจาซื้อขาดแอรอน อันเซลมิโนหลังโชว์ฟอร์มเด่น หนึ่งในประเด็นสำคัญที่เกี่ยวข้องกับผู้เล่นดาวรุ่งของเชลซีอย่างแอรอน อันเซลมิโนผู้เล่นที่หลายคนอาจยังไม่คุ้นหน้ามากนัก แต่กำลังสร้างความสนใจอย่างมากในบุนเดสลีกากับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ล่าสุดผู้บริหารของดอร์ทมุนด์ได้ออกมาเปิดเผยชัดเจนว่า สโมสรมีความตั้งใจที่จะเปิดการเจรจากับเชลซี เพื่อขอซื้อขาดอันเซลมิโนหลังจากที่นักเตะรายนี้สามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นในช่วงที่ผ่านมา แม้ว่าในสัญญายืมตัวจะไม่มีออปชั่นซื้อขาดติดไว้แต่แรก ย้อนกลับไปในปี 2024 เชลซีคว้าตัวกองหลังชาวอาร์เจนตินารายนี้มาจากโบคาจูเนียร์พร้อมให้เขาประเดิมสนามในศึกชิงแชมป์สโมสรโลก ก่อนจะปล่อยให้ดอร์ทมุนด์ยืมใช้งานตลอดฤดูกาลเพื่อหาโอกาสพัฒนาและเก็บประสบการณ์ในระดับสูง แม้จะเริ่มต้นด้วยอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อ แต่เมื่อเขากลับมา เขาก็ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมจนได้รับเสียงชื่นชมอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะเกมล่าสุดที่เขากลายเป็นผู้เปิดสกอร์ช่วยดอร์ทมุนด์เอาชนะไบเออร์เลเวอร์คูเซน2-1 เซบาสเตียนเคล ผู้อำนวยการกีฬาของดอร์ทมุนด์กล่าวหลังจบเกมว่า ผมคงต้องโทรหาพวกเขาในอีกไม่กี่วันครับ เราต้องการให้แอรอนอยู่กับเราต่อไป และเรามีความสัมพันธ์ที่ดีกับเชลซี
ประโยคนี้สะท้อนชัดเจนว่า ดอร์ทมุนด์กำลังให้ความสำคัญกับอันเซลมิโนอย่างมาก และมองว่าเขาเป็นส่วนสำคัญของทีมสำหรับอนาคต นิโกโควาช เฮดโค้ชของดอร์ทมุนด์เองก็ชื่นชมไม่หยุด โดยบอกว่าอันเซลมิโนเป็นกองหลังที่มีจิตวิญญาณของนักรบครูเสด และเป็นผู้เล่นที่ตั้งใจทุ่มเทกับงานของตัวเอง ซึ่งเป็นลักษณะที่เขามองว่าจำเป็นอย่างยิ่งในระดับบุนเดสลีกา จากมุมของเชลซี นี่คือผู้เล่นที่สโมสรเคยให้โอกาสกลับมายังลอนดอน ช่วงที่กองหลังหลายคนบาดเจ็บ ไม่ว่าจะเป็นริสเจมส์ บาเดียชิล หรือโฟฟาน่า จนเอนโซ มาเรสกาออกมาชื่นชมว่า เขาเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่มีพรสวรรค์สูง และที่สำคัญคือ ต้องการเวลาเพื่อปรับตัวให้เข้ากับวัฒนธรรมใหม่ ลีกใหม่ และระดับการแข่งขันที่แตกต่างจากในอาร์เจนตินา หากดอร์ทมุนด์เดินหน้าเจรจาซื้อขาดจริง เชลซีต้องชั่งน้ำหนักให้ดี เพราะกองหลังวัย 20 ปีรายนี้ มีศักยภาพที่น่าสนใจมาก เขามีความแข็งแกร่ง อ่านเกมดี และมีความมั่นใจที่หาได้ยากในผู้เล่นอายุน้อย แต่คำถามคือ เชลซีจะเลือกเดินหน้าให้เขาพัฒนาที่สโมสรแม่ หรือมองว่าการปล่อยขายในตอนนี้ มีความคุ้มค่าสำหรับโปรเจกต์ระยะยาวของทีม
และนี่คือทั้งหมดของเรื่องเล่าสิงห์บลูวันนี้ครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้เพื่อนๆแฟนบอลเชลซีฟังกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าขอบคุณครับ